สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กิฟก็มีเมนู ผัดมะเขือม่วงมาฝากค่ะ อันนี้มะเขือม่วงเอ่อหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะ ก็เลยไม่ค่อยดำเนาะ เอ่อเครื่องปรุงของเราก็จะมีเอ่อ ส่วนผสมอันนี้เออส่วนผสมนี้นี่อะไร มีมะเขือม่วงเนาะ หมูสับนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล รสดี เอ่ออะไรเนี่ย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมแล้วก็เอ่อซอสหอยนางรมจากเพื่อนๆแล้วก็มีพริกปั่นพริกปั่นกะทิพริกกับกระเทียมปั่นเนาะแล้วก็พริก พริกแห้งเนาะเอ้ยอันนี้พริกสดพริกสดหั่นฝอยจ้ะ พริกสดหั่นฝอยจ้ะอันนี้ก็ต้นหอมเนาะ อืมอะไรนะใบอะไรนะใบโหระพาไม่มีใส่ต้นหอมแทนแล้วกันเนาะ เราก็จะมาลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันเลยจ้า ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยจ้ะ พริกกระเทียม ใส่หมูสับลงไปจ้ะ โอ้ยจะจามไหมเนี่ย เหมือนผัดกะเพราเลยเนี่ยโอ้ จะจาม ผัดให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปนิดนึงเนาะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ โอ้ย โอ้ยจาม อืม แล้วก็มาใส่มะเขือเลยจ้ะ มะเขือม่วงอ่ะ รสชาติของมะเขือม่วงนะคะก็จะเอ่อคล้ายๆกับมะเขือยาวนะคะเพื่อนๆแต่ มันจะมีรสชาติหวานและก็เอ่อ นุ่มกว่าเอ่อมะเขือม่วงมะเขือยาวจ้ะเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงเลยเนาะ ปรุงเครื่องปรุงเลย น้ำตาลหนึ่งช้อนชาจ้ะ รสดีจ้ะ รสดีก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมจ้า สองแล้วกันเออ ซอสหอยนางรมจ้า เอาสักสองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะอืมโอเค เดี๋ยวเราจะเอ่อผัดไปอีกแป๊บหนึ่งเนาะ ผัดไปอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำ เติมน้ำเย็นลงไปนิดหนึ่งนะจ๊ะ น้ำสะอาดเนาะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาไว้เลยค่ะเพื่อนๆปิดฝาให้เอ่อ มะเขือสุกเนาะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะเราก็จะมาเปิดดูเนาะว่ามะเขือสุกหรือยังเนาะ อืม เสียงจะดังนิดนึงนะคะพอดีเปิดเอ่อเครื่องดูดเอ่อ เอเครื่องดูดลมเนาะ เนี่ยเครื่องดูดไออะค่ะเสียงดังนิดนึงนี่สุก เริ่มนิ่มแล้วค่ะนิ่มแล้ว เอามาใส่พริกกับเอ่อ พริกกับต้นหอมเลยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะผัดให้ผัดให้สุกอีกจ้ะ ให้น้ำมันแห้งกว่านี้เนาะ ชิมดูหน่อยดิ รสชาติใช้ได้แล้วจ้ะ รอให้มัน น้ำแห้งอีกนิดนึงนะ นี่น้ำก็แห้งแล้วเนาะ แล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ